เอารถไปใส่งานเกษตรครับ งานหนักๆงานลุยสวนนะครับ ถือว่าคันนี้เกินคุ้มครับพี่น้อง โตโยต้าฮีโร่ปี 1973 รถดูครับ เครื่องนิ่มๆครับ ดูครับผม ถอยยาวครับ เสียงเครื่องนิ่มมาก เครื่องนิ่มๆครับผม สีอาจจะไม่สวยครับพี่น้องครับ
ดูด้านข้างครับผม
รถใช้งานนะครับ ยางเป็นยาง 195 ครับ ขอบ 14 ครับ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นครับผม ดูครับ ดูภายในครับผม นี่ครับ ด้านข้างโอเค ด้านข้างก็ประมาณนี้ครับ ส่วนกระจกครับ กระจกยังหมุนขึ้นลงได้นะครับ ฝืด ฝืดนิดนึงครับผม นี่ครับ ภายในนะครับคอนโซลก็จะประมาณนี้ครับ เกียร์เข้าชิดทุกเกียร์นะครับ ไฟออกทุกจุดนะครับ พื้นไม่มีผุครับ โอเค ด้านข้าง ไม่มีบุบครับ แต่ว่าสีสันอาจจะไม่ค่อยสวยครับผม เป็นเครื่องยนต์นะครับดีเซล 2.4D ครับผม นี่ครับ กระบะแข็งครับคันนี้กระบะแข็งยางใหม่นะครับ ยางใหม่ เป็นล้อกระทะครับ ขอบ 14 ยาง 195 นะครับ ดูฝาท้ายครับ คันนี้ฝาท้ายแข็งครับ แล้วก็มีกันชนด้วยที่ลากจูง โอเคครับผม นี่ครับ ฝาท้ายเสริมครับผม ฝาท้ายเสริมแล้วก็ตัวกระบะก็ถือว่าโอเคครับ ไม่น่าเกลียดนะครับ อาจจะมีนิดๆหน่อยๆครับ เรื่อง ผุอาจจะนิดๆน้อยๆครับผม ดูครับผมอันนี้ได้คอกมาด้วยนะครับ ในราคา 55,000 บาทครับผม ราคานี่เลยครับพี่น้องครับ ครับ ดูตัวกระบะ ตัวนี้กระบะแข็งมากครับ ยางใหม่ยังร่องลึกๆครับผม นะครับ ยางยังร่องลึกๆเลยนะครับ ล้อกระทะใหม่นะครับ สีสันก็ประมาณนี้ครับ ดูครับ ดูภายในอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ดูแต่ครับ แต่ดังครับ แต่ก็จะประมาณนี้ นี่ครับ พื้นไม่มีผุครับ ตรงพื้นไม่มีผุ รถเข้าไร่เข้าสวนครับผม เดี๋ยวไปดูเครื่องครับ ไปดูเครื่องด้วยกัน ดูเครื่องเลย นะครับ ดูเครื่องครับผม เครื่องด้วยกันครับ นี่ครับผม คันนี้เครื่องดีครับผม ฟังเครื่องครับ น้ำมันไม่มีเยิ้มครับ นะครับเสียงเครื่องเดินเงียบๆนะครับแบตตัวนี้เป็นแบตใหม่ นะครับคานหน้าเดิม คานหน้าเดิมครับผมไม่มีไอมีควันไหม นะครับ ไม่ไอไม่ควันครับผม ไม่ไอสวนครับแล้วก็น้ำมันข้างเครื่องไม่มีเยิ้มครับแห้งๆดูฝั่งนี้ด้วยครับ ฝั่งนี้ก็แห้งๆนะครับ ด้านข้างไม่มีผุครับ น้ำมันเบรกคลัตช์เราเช็คเรียบร้อยครับ ตัวแยกน้ำมันเราเปลี่ยนใหม่ นะครับ โอเคครับด้านหน้าคานไม่มีผุครับ ข้างหน้าถือว่าสวยครับผม ฝากระโปรงเดิมครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานครับผม สภาพเครื่องครับผม เครื่อง ครับ ครับ ปิดสนิทครับผม ทะเบียนครับผอพึ่งจอจาน7354ครับป้ายทะเบียนขอนแก่นครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องเขาสนใจครับคันนี้ เอาไปใช้งานเกินคุ้มครับในราคา 55,000 บาทครับ เบิ้ลเครื่องครับ ไปดูไฟด้านหน้าครับผม ไฟด้านหน้าครับ ไฟสูงครับผมไฟสูงออกครับ ไฟต่ำ ไฟเลี้ยวซ้ายครับ ไฟเลี้ยวขวาครับผม นี่ครับผม ช่วงค่ำๆครับพี่น้องถ้าพี่น้องเขาสนใจนะครับรถเข้าไร่เข้าสวนใส่ในงานเกษตรถือว่าเกินคุ้มครับ สภาพเครื่องยังถือว่าใช้งานได้นะครับฝากพี่น้องที่อยากจะได้ไปเอาไปใช้งานนะครับถ้าพี่น้องเขาสนใจอยากจะให้ไปส่งนะครับก็สามารถจะมารับรถเองก็สามารถ ยกหูหล่อโทรหา มีบริการส่งครับเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องเขาหลายๆครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับ